ปรบมือข้างซ้าย ย้ายไปข้างขวา ปรบมือข้างหน้า แล้วปรบมือข้างหลัง สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมี่ยวอีกแล้วนะคะ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หน่วยประสาทสัมผัสนะคะเด็กๆ ประสาทสัมผัสทั้งหมดมีกี่อย่างและมีอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรกในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ประสาทสัมผัส การสัมผัสพื้นผิวแน่ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าการสัมผัสพื้นผิวเราจะสัมผัสได้อย่างไร ถ้าอยากรู้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตา หู จมูก ลิ้น มือ ทั้งหมดนี้เป็นอวัยวะประสาทสัมผัสทั้งห้าค่ะเด็กๆ มือเป็นประสาทสัมผัสที่ช่วยในการสัมผัสสิ่งต่างๆ ได้แก่ การสัมผัสความร้อน ความเย็น สัมผัสพื้นผิวเรียบ ขรุขระ และนุ่ม แข็ง ร้อนและเย็นเด็กๆจะสัมผัสได้จากสิ่งเหล่านี้ค่ะเด็กๆ ความร้อนสัมผัสได้จากแสงดวงอาทิตย์ กาแฟ หรือข้าว และอาหารร้อนค่ะ ส่วนเย็นเด็กๆจะสัมผัสได้จากอะไรคะ น้ำแข็ง ไอศครีม หรือลมจากพัดลม แอร์ และตู้เย็นที่มีอุณหภูมิเย็นนะคะ ส่วนพื้นผิวเรียบ ได้แก่ จาน กระจก และพื้นผิวจากไข่ ผิวขรุขระ เด็กๆจะสัมผัสได้จากใบไม้ หิน ขนุน กระดาษทราย และเปลือกไม้ค่ะ นุ่ม ความนุ่มเด็กๆสัมผัสได้จากหมอน ผ้าห่ม มัชเมลโล่ และ เสื้อผ้าหรือสิ่งอื่นๆอีกนะคะเด็กๆ แข็ง เด็กๆสัมผัสได้จากค้อน หิน โต๊ะ เก้าอี้ และช้อน สิ่งเหล่านี้มีความแข็งนะคะ สัมผัสเด็กๆสามารถสัมผัสได้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการสัมผัสพื้นผิวเราจะสัมผัสได้จากผิวหนังเรา หรือการจับนะคะ การลูบการคลำนะคะ การสัมผัสสิ่งต่างๆ เราจะรู้สึกและรู้ได้จากประสบการณ์ที่เราเคยสัมผัสสิ่งนั้นมานะคะ สัปดาห์นี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ